สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็อยู่กับช่องนุ่นลูกสาวชาวนาเหมือนเดิมนะคะ
ปล่อยมาไปไหนน้ำ
วันนี้มาดูเขานะคะ ผลสรุปแล้ว วันนั้นมาอุ้ยเขียวงามอย่างรุนแรง พอมาวันนี้ทุกคน แดงหมดเลย ยอดแดงอ่ะทุกคนมันน่าจะขาดน้ำอ่ะเพราะว่าน้ำเมืองเขาไม่ปล่อยน้ำมาทางเขื่อนไม่ปล่อยน้ำมานะคะ ปล่อยแต่ฝั่งทางบ้านน้องกีมาแต่ไม่ปล่อยฝั่งเส้นทาง เส้นทางหน้าคลองสามมาทุกคนไม่ปล่อยทางเส้นบ้านน้อยมา แต่ปล่อยทางเส้นบ้านน้องกีมา แบบปล่อยทางที่เขาทำนา มันปังนะคะ แต่ทำนาปังเขาไม่ปล่อยมา แต่ผลสรุปแล้วนะคะ ไม่ว่าเจ้าของนาง หรือรอบๆข้างนะคะ
เริ่มแดงเนี่ย
แดงเลยค่ะใกล้ตายละใกล้ตายละ นั่นก็งงเหมือนกันเวลาแบบว่าฝนตกมาชอบปล่อยน้ำเมืองมา แต่พอไม่มีฝนปิดน้ำเมือง แต่ปกติน้ำฝนก็ตกใส่หน้าอยู่เดียวพอตกใส่หน้าปุ๊บมันก็
เดี๋ยวนี้เราก็จะเปิด
มีน้ำอยู่ละ
ก็จะเปิดหมายว่าเปิดตั้งแต่วันที่25ยังเห็นถึงเองเลย
ตอนนี้รอน้ำนะคะรอน้ำ <laughs>
รอแล้ว
ตอนนี้รอน้ำจนแบบโอ้โห
ก็ร้อยมาถึงนี่เลย
ใกล้แล้วใกล้เขามานาแล้วแต่ว่าน้ำเมืองยังแห้งเกลอะอยู่อันนี้ได้น้ำเมืองมาจากฝั่งทางบ้านน้องกีนะนี่ แบบว่าทางฝั่งนู่นน่ะน้ำมันมาแล้วใช่ไหมหนูทางข้างฝั่งนู่นน่ะ มันติดแบบน้ำเมืองน้องกีใช่ไหมมันก็มาแล้ว เขาเปิดใส่เขาฝั่งนู่นแล้วทีนี้มันหล่นใช่ไหมมันก็เขามาในเมืองหน่อยๆเส้นตรงนั้นนะคะแล้วมันก็เลยมาโผล่เรานิดๆหน่อยๆ ดูทุกคนมันเกิดจากขาดน้ำนะคะมันเลยเหลือง ก็ไม่มีอะไรค่ะ แค่จะบอกว่า ทำนา ก็ต้องมาลุ้นอีกว่าเขาจะเปิดน้ำให้ไหม <laughs> แต่ว่าน้ำ แบบว่า มันขาดอะฝนก็ไม่ตกให้เลย อันนี้คือน้ำเพิ่งไหลมานะคะนี่ นิดเดียวน่ะ ดูฝั่งนี้ยังแห้งเกลอะอยู่เลย เพิ่งมาไม่กี่วันดอกนี่น้ำ
มาเปิดเมื่อวาน
แม่มาเปิดเมื่อวานเมื่อคืนเหรอ
มาเมื่อวานนิดหนึ่ง
มาเมื่อวานนิดหนึ่งแต่ตอนนี้ก็ยังแดงหมดเลยทุกคนคือแบบ อะไรครับเนี่ย เขาประชาชนกำลังงามๆอยากมีเงินเดือนเด้นี่ เงินเดือนจัก500,000น่ะต่อเดือนน่ะ
กินน้ำมาแล้วใช่ไหม
<laughs> โอ้ยเนาะบรรยากาศย่ำค่ำก็เป็นนี่เลยค่ะสวย ตามท้องเรื่อง ของพี่ดอยนะ ของพี่ดอยก็เหลืองของพี่สันก็เหลืองพี่สันเหลืองแบบสุดยอดอะแต่ของเองอะทั้งเหลืองทั้งแดง ยอดมันแดงมันขาดน้ำนะคะ ทุกคน ไม่งั้นก็นักปุ๋ยแต่ว่าอันนี้ง่ายเลยคือขาดน้ำ ดู นี่ ไม่มีน้ำจักหยดเลยฝั่งนี้แม่เปิดใส่มาว่านี่ต้องรอให้ฝั่งนี้เต็มก่อนฝั่งนี้ตรงนี้นะคะ เมื่อกี้ยังมีน้ำนะคะ ตรงนี้ยังเป็นขี้โคลนอยู่เลย ไม่มีน้ำขังเหรอ ทุกข์ใจจริงๆ แล้วก็เดินไปด้วยบนไปด้วย
ก็ตัดขอส่วนแบ่งจากพ่อ
ขาดจะขอส่วนแบ่งจักนิดโอ้ ที่ไหนได้จะไม่ได้เขาจะตายหมดเดี๋ยวหวานใหม่แท้ๆนี่
วันหนึ่งก็ท่วมวันหนึ่งก็แล้งไอ้หนู
บอนหนึ่งก็น้ำท่วมไปสูบแล้วสูบอีกเก็บหอยแล้วเก็บหอยอีก บอนนี่ก็ที่แรกงามเด้ แต่ตอนนี้เป็นไงเรา แดง อันไหนที่เขาโดนน้ำนะคะฝั่งนั้นเขาโดนน้ำเนาะแกมีซะ อันนั้นน่าจะเป็นหน้าของ
ไม่น้ำมันออกมาจากฝั่งทาง
ฝั่งทางนู้นเนาะ
ใช่ไงตรงนั้น
เขียว ฝั่งไหนได้น้ำคือเขียว แต่ฝั่งเนี่ยแห้งแล้งเรียกยีบนเลย ขอบ่นหน่อยเถอะ <laughs> เดินไปดูน้ำ
แต่ว่าน้ำเต็มคลองน้ำเต็มหนองด้วยนี่ แต่ความพิการแสดงว่าลงถึงเลยดิลงลอยได้
อะไรน้ำเหรอ
เออใช่นะนกกระยางมันลงแสดงมันมีน้ำดิ มันก็มีน้ำไม่ได้หนูทำไมของพ่อมันแดงวะ
ไม่มันเพิ่งมาถึงแล้ววะ
ไม่ใช่น้ำเนี่ยมันยังไม่แห้งอยู่ตรงนี้เป็นเองไม่ดูนะ มันยังไม่แห้งเลย
ใช่ไหม อ่ะ มีสองอย่างฝั่งนี้ขาดน้ำฝั่งนี้มีน้ำแต่ใบแดง น่าจะเกิดจากเพียไฟ
แต่พ่อเอาน้ำมาหรือเปล่า
มีเพียไฟไหม ไม่มีนะแม่
ใบเห็น
ใบแห้งอ่ะ เนี่ยทุกคน
พ่อเอาไอ้นั่นเมื่อวานนะ
เอาไอ้นี่มาหวานวะ
เอายิบซ้ำนะเมื่อวานน่ะ
อ๋อพอยิบซ้ำมาวาน
ใช่
ต้องฉีดอันนั้นเอง ฉีดอันที่มันฉีดมันที่แก้ใบเหลืองน่ะ
ใช่เอาน้ำมาฉีดเอา
ต้องเอาใบอันนั้นเองมาฉีด
อะไรนะ
ลืม โอ้ลืมอ่ะ เสียมโพเสียมอะไรนี่แหละ เดี๋ยวพี่นัทเขามาดูอีกเลยแล้วพี่นัทก็จะบอกอ๋อแบบนี้นะคะ พี่นัทหนูรู้แล้วทำไมใบเหลือง มันขาดไอ้นี่ ขาดน้ำก็ขาดอัน เพราะว่าพ่อใส่ยิบซ้ำไปด่า
ที่แรกมันเขียวพอเอายิบซ้ำมาใส่มันเล่นแดงเลย
ต้องเอานั่นมาฉีดเอง
ใช่ยังเหลืออยู่
ยังเหลือใช่ไหม
ใช่ อะไรขาดธาตุสังกะสีนะ
ล่าสุด โอ้
น้ำอันนี้น้ำยังมีน้ำยังแดงเลย
แสดงว่าขาดธาตุสังกะสี ต้องไปเอามา รีบฉีดนะไม่งั้นไอ้นี่นะ
ดูน้ำเป็นเละแดง
เออจะ น่าจะกระพบนี่นะ
นี่ ตอนนึง
อ๋อ ว้าว
เอาบึ้งนี่แหละมันยังมีน้ำอยู่ลูกเนี่ย
ขาดถาดสังกะสีแล้วกัน แต่ฝั่งเนี่ยน้ำแห้งแล้ว
ต้องให้ดู
อันนู้นก็แห้ง
แต่บึ้งเนี่ยมีน้ำอยู่ในบึ้ง
ไปไหนนะ
เราเดินมาตลอด
พาเดินไปตลอด เดี๋ยวเราจะพาไปดู ต้นกล้วยที่ถูกขโมย
น้ำอยู่นี่อันนี้ก็ได้ขโมยไป
ปลูกกล้วยกระโดนขโมยไม่ว่าจะหน้าไหนก็ตาม ไม่เป็นไรค่ะ เอาไปเถอะ ดีนะไม่ค่อยมีหญ้า เนาะแม่เนาะ
มันก็ยาอยู่แต่มันไม่เยอะเท่าไหร่
มันก็ไม่ได้เยอะเท่าตอนนั้นเลยล่ะตอนนั้นก็ยังเยอะนะ
เดี๋ยวดอกมันดี
พาไปดูฝั่งนู้น
มันยังเหลืออยู่นะ ยังเหลืออยู่ดิ
อะไรยังเหลือ
อย่าง โอ้
หญ้าหรือเขา
ยาเนี่ยที่มันคือเขาที่มันไม่ได้เขา
แทบจะเหมือนข้าวเลยนะคะทุกคน
ถ้ามีเวลา
โคตรเหมือนน่ะเหมือนเขาอ่ะบอกเลยอันนี้เขาเรียกว่ายาอะไร
ยา
ข้าวนก
จะไม่ใช่คำเนาะ
ไม่ใช่ข้าวนกเหรอ
จะเป็นยาอะไรกันนะ ที่ไม่ได้ใช้ทิ้งให้มันเป็นยานี่แหละ
เอาไม่ใช่นั่งหลอกเจ้าของนี่ที่นี่ <laughs> ไม่ใช่เป็นยาทั้งหมดเลย <laughs> หยอกเล่น บรรยากาศก็ดีเหลือเกินว้าว มุมนี้สวยจริงๆเลยจริงโอ้มีต้นยูคาด้วย ว้าวแต่ก่อนมีต้นยูคาตลอดแถวเลย แต่ทีตัดออกหมดเลย ไม่รู้ตัดทำไมสงสัยเป็นลมเขาไม่เกิด แต่ถ้าเกิดอยู่ก็มันก็จะบอกว่าโอ๊ยเดี๋ยวมันไม่เกิด แต่พออยู่ตรงก็เขานี่ก็ไม่ค่อยแน่ใจเหมือนกันเขาไม่ดอกอีกนี่ ทำไม <laughs>
คุ้มเขา
พ่อเอาไอ้นี่มาฉีดเลย นี่ปัญญาเอาอีกแล้ว
เนี่ยตัวจะขึ้นมากมัน แล้วมันขึ้นมันไปตามรากตาม น้ำกับส่วน อ่ะ จะ
ไปทุกคนเดี๋ยวพาไปดูต้นกล้วย เดินโคตรนักเลงอ่ะเหมือนผู้ชายอ่ะ เหมือนไหมแม่
เหมือน
เหมือนผู้ชาย บรรยากาศก็ดีเหลือเกิน
หยุดงานวันหนึ่งสองวันก็จะไข่ขี้จะหนาวกินอีหนู
ติดโควิดแล้วเหรอวะ
ท้องชั่วตากแดดหมดวันเลย
นี่ยานี่สวย ไปเดินไป ยายัง
แม่ก็มองแต่เขาแต่ก็เห็นคนไหม
อะไรเห็นคนอ้าวให้มีดขึ้น
เห็นนางเองที่นางให้แม่ถ่ายเห็นเอง
โอ้ให้ถ่ายพระอาทิตย์ ทุกคน ชอบวิวแบบนี้มากๆเลยเดี๋ยวนุ่นขอถ่ายรูปอันนี้ก่อน ปึ๊บ นี่ เดินตามท่านแม่ก่อน แม่ทำไมแม่ กล้องยังไม่ปิดดิ ว้าวทุกคนมันสวยมาก สวยจริงๆ ไป ทำไมนะแม่
เป็นยาที่เป็นขาวมาได้
เริ่มไม่มั่นใจแล้วใช่ไหม นุ่นก็เริ่มไม่มั่นใจแล้วเหมือนกันแล้วใบมันเรียวๆนี่
แต่ไม่รู้ว่ายามากเลย
ใคร
จ้ะ เอาก็นี่ก็นาฉัน ใช่ ใช่ ฮะ
<laughs>
ไม่ใช่นี่ใช่อันนี้สองนี่24 ไร่นี่สองแถวนี่ เรื่องพ่อไปรับแม่ไป
อ๋อไม่
ก็กันเองแต่ทุกทางเองไปทาง
พี่นัท เราไม่ขาดนะคะพี่นัท
ฮะ
ของเกษตรทำดีนะคะเราสั่งมานะคะ อันนี้ พอมาใช่นะคะ
แถวนั้น
มาลองกับ เป็นไงล่ะ แดงขาดถาดสังกะสีต้องรอฉีดก่อนเดี๋ยวมาอัปเดตนะคะเดี๋ยวเราจะเอา อันที่พี่นัทเคยไว้ให้ฉีดมันนะคะที่มันเป็นเรื่องๆถ้าเกิดไม่พออาจจะสั่งพี่นัทใหม่นะคะ แต่ว่าที่แรกเราสั่งอันนี้มาแล้วตันละ450นะคะใครสนใจ ที่เพจเกษตรทำดีนะคะ อันนี้ตันละโอ้ไม่ใช่ตันละ450พูดผิดตันละ4,500นะคะ โอเค ว้าว แต่ว่าใบที่มันแก่ใบเหลืองยังไม่มั่นใจว่า มัน จักบาท เพราะว่าไม่เคยถามเลย โอ้ยแม่ยากำลังเกิดเลย ว้าวทุกคนน้ำห้วยก็เต็มนะเนี่ย เต็มอยู่นะคะเต็มอยู่ ไปค่ะอันนี้ก็เป็นกล้วยนะคะที่แม่ปลูกไว้นะคะก็เริ่มมีหน่วย บางต้นได้ไกลตัดเครือแล้วนะคะ นู่นนะคะมองไปก็ เหลืองค่ะทำใจไม่ได้อย่างรุนแรง ว้าว เครือ นี่ก็เครือนะคะโอ้ ได้หลายเครืออยู่นะเนี่ย ว้าว อันนี้ก็พักนะคะ บรรยากาศนาเป็นยังไงบ้างคะอยากอยู่นาเหลือเกิน <laughs> มองกลับไปนะคะ ท้องฟ้ายามเย็นอุ้ยบรรยากาศสดชื่นเหลือเกินทุกคน ก็คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้นะคะเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย